องค์การเภสัชกรรม เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อบรรจุเป็นพนักงานและลูกจ้าง วุฒิการศึกษาม สาม ม หก ปวช ปวส ปริญญาตรี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก อัตรา ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช หกสิบสี่ รับสมัครพนักงาน จำนวน สิบเจ็ด อัตรา รับสมัครลูกจ้างประจำ จำนวน หกสิบเก้า อัตรา รับสมัครลูกจ้างชั่วคราว จำนวน หกสิบเก้า อัตรา บรรจุเป็นพนักงาน วุฒิปริญญาโท หนึ่ง นักการตลาด หนึ่ง อัตรา สังกัดกองการขายภาคเอกชน สาขา ทางด้านบริหารธุรกิจ หรือบ้านการตลาด สอง เจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ หนึ่ง อัตรา สาขา วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาม นิติกร หนึ่ง อัตรา สาขานิติศาสตร์ต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษตามที่กำหนด สี่ พยาบาล หนึ่ง อัตรา สาขาพยาบาลศาสตร์ ห้า วิศวกร สอง อัตรา สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า และมีประสบการณ์ด้านการออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง หก เจ้าหน้าที่งานบริหาร หนึ่ง อัตรา สาขาบริหารธุรกิจ การจัดการอุตสาหกรรม รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ เจ็ด วิศวกร หนึ่ง อัตรา สาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ ต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษตามที่กำหนด แปด นักการตลาด หนึ่ง อัตรา สาขาวิทยาการข้อมูล วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมข้อมูล วิทยาการข้อมูลและการวิเคราะห์ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เก้า ช่างไฟฟ้า หนึ่ง อัตรา สาขาช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สิบ พนักงานวิทยาศาสตร์ หนึ่ง อัตรา สาขาช่างเครื่องกล ช่างไฟฟ้า สิบเอ็ด พนักงานเทคนิคการผลิต หนึ่ง อัตรา สาขาช่างไฟฟ้า ช่างเครื่องกล ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สิบสอง พนักงานพัสดุ หนึ่ง อัตรา สาขาช่างไฟฟ้า ช่างเครื่องกล ช่างอิเล็กทรอนิกส์ สิบสาม พนักงานเทคนิคการผลิต หนึ่ง อัตรา สาขาทางด้านช่าง สิบสี่ พนักงานการขาย หนึ่ง อัตรา สาขาทางด้านพาณิชยการ สิบห้า พนักงานธุรการ หนึ่ง อัตรา สังกัด สาขาภาคใต้ สาขาทางด้านพาณิชยการ วุฒิมัธยมศึกษาตอนปลาย สิบหก พนักงานการผลิต หนึ่ง อัตรา บรรจุเป็นลูกจ้างประจำ วุฒิปริญญาตรี หนึ่ง ลูกจ้างประจำ ปริญญาตรี หนึ่ง อัตรา สาขาทางด้านสังคมศาสตร์ สอง ลูกจ้างประจำ ปริญญาตรี หนึ่ง อัตรา สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านสังคมศาสตร์ สาม ลูกจ้างประจำ ปริญญาตรี สาม อัตรา แผนกการขาย ตะวันออกเฉียงเหนือ สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้านสังคมศาสตร์ สี่ ลูกจ้างประจำ ปริญญาตรี สอง อัตรา สังกัด แผนการขาย เขตภาคเหนือและภาคใต้ สาขาวิทยาศาสตร์ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ห้า ลูกจ้างประจำ ปวส สอง อัตรา สาขาทางด้านช่าง หก ลูกจ้างประจำ ปวส สอง อัตรา สาขาทุกสาขา เจ็ด ลูกจ้างประจำ ปวส สาม อัตรา สาขาทุกสาขา แปด ลูกจ้างประจำ ปวส หนึ่ง อัตรา สาขาทางด้านพาณิชย์บรรจุเป็นลูกจ้างประจำ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ เก้า ลูกจ้างประจำหนึ่งอัตรา สาขาทางด้านพาณิชยการ สิบ ลูกจ้างประจำสองอัตรา สาขาทางด้านช่าง สิบเอ็ด ลูกจ้างประจำสี่อัตรา สาขาทางด้านช่าง สิบสอง ลูกจ้างประจำสองอัตรา สาขาทางด้านช่าง สิบสาม ลูกจ้างประจำสิบสองอัตรา สาขาทางด้านพาณิชยการ สิบสี่ ลูกจ้างประจำสองอัตรา สาขาทุกสาขา วุฒิมัธยมศึกษาตอนปลาย สายวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ลูกจ้างประจำ สายวิทย์ ยี่สิบเอ็ด อัตรา วุฒิมัธยมศึกษาตอนต้น สอง ลูกจ้างประจำห้าอัตรา บรรจุเป็นลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี สอง อัตรา สาขาวิทยาศาสตร์เคมี เคมีวิเคราะห์ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม สอง ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี หนึ่ง อัตรา สาขาบริหารธุรกิจ สาม ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี สอง อัตรา สาขาวิทยาศาสตร์ อนามัยสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัย สี่ ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี หนึ่ง อัตรา สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ห้า ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี หนึ่ง อัตรา สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าต้องมีประสบการณ์บ้าน Qualification มากกว่า สอง ปี หก ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี หนึ่ง อัตรา สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์ เจ็ด ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี สาม อัตรา สาขาวิทยาศาสตร์เคมี ชีววิทยา จุลชีววิทยา แปด ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี สิบ อัตรา สาขาวิทยาศาสตร์เคมี ชีววิทยา จุลชีววิทยา เก้า ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี หนึ่ง อัตรา สาขาบริหารธุรกิจ การจัดการทรัพยากรบุคคล สิบ ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี หนึ่ง อัตรา สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป สถิติ วิทยาการคอมพิวเตอร์ สิบเอ็ด ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี หนึ่ง สาขา อุกสาขา สิบสอง ลูกจ้างชั่วคราว ปตรี แปด อัตรา สาขาทางด้านวิทยาศาสตร์ สิบสาม ลูกจ้างชั่วคราว ปวส หนึ่ง อัตรา สาขาช่างไฟฟ้า สิบสี่ ลูกจ้างชั่วคราว ปวส สาม อัตรา สาขาเกษตร พืชศาสตร์ อื่นๆที่เกี่ยวข้อง หากสนใจติดต่อสมัครได้ที่องค์การเภสัชกรรมเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช หกสิบสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ สมัครได้ทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส จี พี โอ ดอท เอเจนต์ ดอท คอม สแลช สามารถดูรายละเอียดตำแหน่งที่เปิดรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หัวข้อ ข่าวและกิจกรรมทับข่าวรับสมัครงาน หรือทาง Facebook